หลังจากที่เราเจอตัวแรกนะคะ เราก็พยายามหากันในช่วงกลางคืนนะคะ ก็ ชาวบ้านเอาไฟฉายมาส่องหาดูว่าจะมีแม่จระเข้ไหม แล้วทีนี้ก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมประมงนะคะ มาดูแต่ว่าด้วยความที่หญ้ารกนะคะ ก็ไม่เจอนะคะ แล้ววันนี้ ก็มีน้องๆที่มาหาปลานะคะ แจ้งผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผู้ใหญ่มาดูหน่อย เจอลูกจระเข้หลายตัวเลย หนูก็เลยรีบมาพอมาเห็น7ตัวค่ะ ลูกจระเข้อยู่ตรงแอ่งน้ำซึ่งมันเป็นขอบของอ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพงจุดเริ่มต้นถนนจักรยานนะคะ ตรงบริเวณอ่างเก็บน้ำก็โอ้โหตื่นเต้นมากเลย มองเห็นหลายตัวขนาดลำตัวเท่ากับตัวที่เจอตัวแรกอะค่ะที่หนูเก็บไว้ตอนนี้1ตัวอยู่ที่บ้านนะคะ เท่ากันเลย ความยาวก็ประมาณ1ฟุต มองเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นจระเข้นะคะ เวลาที่เราฉายไฟไปอะสายตาเขาจะสะท้อนกับแสงไฟนะคะ โอ้มองเห็นก็น่ากลัว7ตัวแม่อยู่ไหนที่สำคัญแม่อยู่ไหนค่ะ
นิ่งอ่ะเพราะเราจับแล้วมันนิ่งอ่ะ เขาค่อนข้างจะอ่อนแอนิดนึงตัวใหญ่
วันที่หนูจับได้วันแรกมีแต่คนถามบอกไม่ใช่จระเข้
ไม่แต่ลายมันไม่ใช่แล้ว ลายมันไม่ใช่แล้ว ใช่ ใช่ใช่คอแล้วลักษณะเล็บอ่ะไม่ใช่
ไอ้ตัวเนี้ย
แต่มันนิ่งตัวนี้ชูคอตลอด
ไปอยู่ท้ายเขื่อนอีกตัวหนึ่งอาสาสมัครไปจับมา ตัว
จับได้แล้วน่ะ ตัวหนึ่ง
ฮะ คิดว่าใช่ไหม ตอนเนี้ยนะ เล็กหรือใหญ่
ไหน
โอ้สุดยอดเลยเรื่องน้องใหม่
ตัวนี้แข็งแรงกว่าครับ ตัวเนี้ย
เราใส่ด้วยกันกัดปากกันอีกเมื่อกี้เนี่ย
ตัวนี้ใหญ่กว่า
กำลังหิว
ตัวเนี้ยแข็งแรง เฮ้ยเดี๋ยวออกมาไปไหน ทำมาบอล
มาอยู่เฉยๆลูก โอ้อยู่เฉยๆโอ้ เอาผู้ใหญ่อุ้มหน่อยดิ เอาจริงๆอันนี้เอามือมา
ลุงชายทำข่าวให้นะแม่
ผู้ใหญ่เอาผู้ใหญ่
กัดนิ้วหายไปเลย
หัวใจเธอเต้นแรงหรือหัวใจฉันเนี่ย
ใกล้ๆบางกล้องนู้น
เรียกแม่สิลูกเรียกแม่มาจะได้ไปอยู่ด้วยกัน ไม่ได้ทำอะไรนะ
กินแต่หางมันเนาะ
อันนี้ยกมาอีกตัวนึง
ถ้าแม่เธอออกมาตอนนี้
แล้วก็จับอีกตัวนึง
เดี๋ยวจะเอาไปส่งให้อยู่ด้วยกันลูกไปได้ไก่กว่าหรือเปล่าหรือว่ายังไง แรงมากเลย
คนแม่ไงคนหายใจแรงเร็ว
เจอแบบนี้แล้วก็ต้องประสานเจ้าหน้าที่ประมงโดยด่วนนะคะว่าอยากให้ลงพื้นที่เพราะว่า ถ้าเจอแบบนี้ก็คงไม่หลงมาตามน้ำล่ะอยู่กันเป็นฝูงขนาดนี้นะคะก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขามีการวางไข่ในบริเวณพื้นที่อ่างเก็บน้ำสันกำแพงนะคะแล้วก็ชาวบ้านก็ต้องหวาดกลัวอย่างวันนี้น้องมาหาปลานะคะน้องเจอลูกจระเข้เนี่ยน้องก็รีบโทรบอกผู้ใหญ่บ้านนะคะเรามาเห็นก็โอ้เป็นลูกจระเข้จริงๆค่ะก็ตกใจกันค่ะก็ฝากเตือนประชาชนนะคะช่วงนี้คนที่หาปลานะคะหรือลงข่ายดักปลาหากุ้งหอยปูปลาต่างๆซึ่งเป็นวิถีถิ่นของชุมชนในที่นี้อยู่แล้วนะคะก็พยายามช่วงนี้ก็ขอร้องว่าอย่าเพิ่งลงนะคะเราไม่รู้ว่าจุดไหนที่จะเจอจระเข้นะคะเพราะว่าเราเจอตัวลูกนะคะรวมทั้งหมด8แล้วตัวแม่อยู่ไหนอย่างเงี้ยก็อยากให้ ละ งดไปก่อนนะคะจนกว่าเราจะทำหน้าที่ปฏิบัติการตามหาเขาเจอก่อนเงี้ยค่ะแล้วค่อยว่ากัน
แยกขวาไปอีกนะขึ้นไปปู่ตลอดใช่ไหมไปเทียบนิมิต อ๋อ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะแหกออกมาในคลองเราเนี่ย มันก็ขยายเผ่าพันธุ์มัน เน้นเลยคือ7หมู่บ้านเนาะ
ครับ
7หมู่บ้านท้ายเขื่อนก็จะมีสันกำแพงคลองสะท้อน แล้วก็จะไล่ลงมาบ้าน วังไผ่ทองหมู่ที่ 11บ้านผมหมู่2แล้วก็วังศิลาหมู่19วังหมีหมู่2นะครับแล้วก็จะมีบางส่วนของวังน้ำตาของตำบลวังกระทะแล้วก็คลองใบพัดเนี่ยทั้งหมด7-8หมู่บ้านอันนี้เฉพาะข้างล่างนะครับยังไม่ขึ้นข้างบน แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจระเข้เนี่ยเขาจะเดินขึ้นข้างบนไม่ได้ นะครับ ก็ระยะทางจากบ้านผมเนี่ยไปโนนเสาเอนะครับหรือหางเขื่อนลำพะเพิงเนี่ย16 กิโลเมตร คาดว่ายังไงก็ถึง นะครับคาดว่ายังไงจระเข้ก็ไปถึง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือนนะครับประกาศแจ้งเตือนไปยังผู้ใหญ่บ้านไปยังอสม.ไปยังพี่น้องที่อยู่ริมน้ำริมสองฝั่งคลองนะครับซึ่งมันเป็นพืชไร่ซะส่วนใหญ่ บางคนจะเข้าใจว่าริมฝั่งคลองมันเป็นตลาดเหมือนปลูกผักไหมเหมือนตลาดทางภาคกลางไหมไม่ใช่นะครับมันเป็นร่องคลองภูเขาน้ำจะหลากเฉพาะหน้าฝนพอหน้าแล้งน้ำก็จะไหลริมคืออาจจะเป็นขาดช่วงบ้าง ก็มีครับมีชาวบ้านไปหาหอยหาปูมีชาวบ้านไปทำผักริมคลอง เมื่อก่อนนี้ไม่เคยมีใครเฝ้าระวังในเรื่องนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็ได้แจ้งไปแล้วแล้วมันมีจระเข้จริงเนี่ย และอำเภอก็ทราบเรื่องแล้วอำเภอเพิ่งโทรหาผมมาขอข้อมูลเพื่อที่จะทำหนังสือแจ้งเตือนไปยังท้องที่แล้วก็ หาผู้ที่มีความเชี่ยวชาญหรือหน่วยงานลงมาดูแลนะครับแต่ชาวบ้านจริงๆแล้วก็ไม่คาดหวังในสิ่งตรงนั้นนะครับก็อาศัยปากต่อปากบอกพี่บอกน้องครับ